เคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหมครับ ที่ช่วงนี้รู้สึกเหมือนอยากจะนอนแผ่อยู่บนเตียงทั้งวัน ไม่อยากลุกไปทำอะไรเลย เหนื่อยง่าย แล้วก็ไม่มีแรงจูงใจอะไรทั้งนั้น ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้กัน คำถามก็คือไอ้ความรู้สึกที่เราเป็นอยู่เนี่ย มันเป็นแค่ความขี้เกียจธรรมดาธรรมดา หรือว่ามันเป็นสัญญาณของอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นกันแน่ เพราะว่าหลายๆ คนเนี่ยมักจะสับสนระหว่างสองอย่างนี้อยู่บ่อย โห ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะมีผลสำรวจเมื่อปี 2010 เขาไปเจอมาว่าผู้ใหญ่ในอเมริกาเนี่ยประมาณ 75%เลยนะ ที่เคยเจอกับอาการของภาวะหมดไฟ แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคือเกือบเกือบ 40%ของทั้งหมดเนี่ยมีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงด้วย แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดมากๆเลย โอเค ก่อนที่เราจะไปกันต่อมาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่า ภาวะหมดไฟหรือ Burnout เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ พูดง่าย ๆ ก็คือสภาวะที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าแบบสุดๆ ทั้งใจ ทั้งกาย ทั้งอารมณ์เลย ซึ่งสาเหตุมันก็มาจากความเครียดที่มันสะสมมานาน จนเราแบบรับมือไม่ไหวแล้ว นี่แหละครับ คือพื้นฐานที่เราจะใช้ทำความเข้าใจเรื่องนี้กันต่อไป เอาละครับ มาดูกันที่ข้อแตกต่างข้อแรกเลย ที่จะช่วยให้เราแยกได้ชัดๆ ระหว่างภาวะหมดไฟกับความขี้เกียจ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ภาวะหมดไฟเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ความขี้เกียจมันคือลักษณะนิสัยที่เป็นมานานแล้ว คือถ้าจะให้เห็นภาพนะครับ ความขี้เกียจเนี่ยมันจะค่อนข้างคงเส้นคงวา คือเป็นคนแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ภาวะหมดไฟนี่สิครับ มันเหมือนการพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากคนที่เคยมีพลัง มีไฟลุกโชนตลอดเวลา อยู่ๆก็กลายเป็นคนเฉยชา ไม่สนใจอะไรอีกต่อไป และจุดนี้นะครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลย เพราะว่าภาวะหมดไฟเนี่ยมันสามารถพรากสิ่งที่เรารักไปได้เลยนะ จากการอดิเรก หรือกิจกรรมที่เคยทำและมีความสุขสุดๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันสร้างแต่ความเครียดให้เรา ก็เพราะเราอาจจะหักโหมกับมันมากเกินไปนั่นเองครับ โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้จากภายนอกไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาลองดำดิ่งเข้าไปดูข้างในจิตใจกันบ้างดีกว่า ว่าภาวะหมดไฟเนี่ยมันส่งผลกระทบกับโลกภายในของเรายังไง มันจะมีอาการหนึ่งที่เรียกว่า depersonalization ครับ หรือถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือภาวะที่เราสูญเสียความเป็นตัวเองไป มันเป็นความรู้สึกที่แบบหวงหวงข้างใน เหมือนทุกอย่างมันชาไปหมด เหมือนเรากำลังใช้ชีวิตไปวันๆแบบ autopilot เลย ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรากำลังดูหนังชีวิตของตัวเองอยู่ แต่เราไม่ได้เป็นคนเล่นนะครับ แค่ยืนมองเฉยๆ ไม่รู้สึกอินไปกับมัน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะไม่ทันได้สังเกต นั่นก็คือเรื่องของอารมณ์ จู่ๆก็กลายเป็นคนหัวร้อนง่ายหงุดหงิดง่ายไปซะทุกเรื่อง แบบว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยอยู่เลย ทั้งๆที่เมื่อก่อนไม่เคยเป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะต่างกับความขี้เกียจแบบคนละขั้วเลยนะครับ เพราะปกติคนขี้เกียจเขาก็จะชิลๆสบายๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรใช่ไหมครับ โอเค จากโลกภายใน ทีนี้เรากลับออกมาสู่โลกภายนอกกันอีกครั้ง มาดูสัญญาณที่มันชัดเจนจนคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือเพื่อนที่ทำงานอาจจะเริ่มสังเกตเห็นได้กันบ้าง สัญญาณที่ว่าเนี่ยมันแสดงออกทางร่างกายได้หลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่น เรื่องการกินการนอนที่มันเปลี่ยนไปจากเดิม หรือการเริ่มปล่อยปละละเลยตัวเอง ไม่ดูแลตัวเองเหมือนเคย แล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยคือการเริ่มถอยห่างจากเพื่อนฝูงจากสังคม เพราะอะไรน่ะหรอครับ ก็เพราะแค่จะให้ทำอะไรง่าย ๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันก็รู้สึกว่าเหนื่อยจนแทบจะขาดใจแล้ว และมาถึงจุดที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าภาวะหมดไฟเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปรึบปั๊บ ไม่ใช่ว่าวันนี้ยังดีๆอยู่ พรุ่งนี้burnout เลย ไม่ใช่แบบนั้นครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมา ทีละเล็กทีละน้อย เขามีการแบ่งระยะของภาวะหมดไฟไว้เป็น 5 ระยะด้วยกันครับ ซึ่งไอ้สัญญาณที่เราเริ่มจะรู้สึกได้เนี่ย มันมักจะโผล่มาตั้งแต่ระยะที่ 2 แล้วนะ คือเป็นช่วงที่ความเครียดมันเริ่มเข้ามา แล้วไฟที่เคยมีมันก็เริ่มจะมอดลงทีละนิด เห็นไหมครับ ความน่ากลัวของมันก็คือตรงนี้แหละ การที่มันค่อยๆ คืบคลานเข้ามานี่แหละครับ ที่ทำให้เราไม่ทันได้รู้ตัวในตอนแรก มันเหมือนน้ำที่ค่อยๆ กัดเซาะตลิ่งไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกทีก็พังไปแล้ว โอเค งั้นเรามาสรุป 6 สัญญาณเตือนกันอีกทีนะครับ ข้อแรกเลยคือ รู้สึกแปลกแยกจากตัวเอง 2 คือมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากคนที่เคย active กลายเป็นอีกคน 3. สูญเสียความชอบในสิ่งที่เคยรัก 4. อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย 5. เริ่มละเลยการดูแลตัวเองและชีวิตสังคม และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ทั้งหมดนี้มันค่อยๆเกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นทันที ดังนั้นนะครับการที่เราหันมาสังเกตและรับรู้สัญญาณพวกนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยมันสำคัญมากๆเลย เพราะยิ่งรู้ตัวเร็วการฟื้นฟูตัวเองก็จะยิ่งง่ายขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าการไปพูดคุยปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ ก็เป็นทางออกที่ดีมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้าย ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า ในยุคสมัยที่วัฒนธรรมการทำงานหนัก หรือที่เขาเรียกกันว่า hustle culture เนี่ยมันถูกยกย่องเสเหลือเกิน แล้วเราจะมีวิธีดูแลตัวเอง ปกป้องตัวเองจากภาวะหมดไฟที่มันอาจจะย่องเข้ามาหาเราแบบเงียบๆได้ยังไงบ้าง ลองคิดดูนะครับ